พระพุทธศาสนาสอนว่า ชีวิตของสัตว์โลกทั้งมวล ที่ยังมีกิเลสจะต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏนี้ เป็นเวลานานแสนนาน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้ กำหนดที่สุดและเบื้องต้นไม่ได้ ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อใด และจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกอวิชชากางกั้นหุ้มห่อไว้ ถูกตัณหาผูกมัดไว้ ย่อมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภูมิต่างๆโดยที่สุดและเบื้องต้นไม่ปรากฏเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมมุติว่ามีชายคนหนึ่ง พยายามปั้นดินทั้งโลกนี้ให้เป็นก้อนๆก้อนละเท่าเม็ดกระเบา แล้ววางไว้ และแล้วสมมุติว่าก้อนดินนี้เป็นบิดาของเรา ก้อนดินนี้เป็นบิดาแห่งบิดาของเรา สมมุติเรื่อยไปโดยลำดับดังนี้ ผู้เป็นบิดาแห่งบิดาของชายคนนั้น ยังไม่หมดสิ้นเลย แต่ก้อนดินที่ปั้นไว้นั้นจะหมดสิ้นไปก่อน พระพุทธพจน์ดังกล่าวนี้ แสดงให้เห็นว่า ชีวิตของคนแต่ละคนนั้น มีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเป็นเวลานาน นับไม่ถ้วนว่ากี่ภพกี่ชาติ เป็นลูกของบิดาจนนับไม่ถ้วนว่ากี่คนแล้ว นี้คือความยาวนานแห่งสังสารวัฏ แต่สัตว์โลกส่วนมากเป็นผู้มีกิเลสมาก จึงมักเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภูมิในภพชั้นต่ำเป็นส่วนมาก ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์โลกที่ตายจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 2. สัตว์โลกที่ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทพพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในนรกไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 3. สัตว์โลกที่จุติจากเทพยดาแล้ว จะกลับไปเกิดเป็นเทพยดาอีก ก็มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่จุติจากเทพยดาแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 4. สัตว์โลกที่จุติจากเทพยดาแล้ว จักมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่จุติจากเทพยดาแล้ว ไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 5. สัตว์โลกที่จุติจากนรกแล้วจักมาเกิดเป็นมนุษย์ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่จุติจากนรกแล้ว กลับเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 6. สัตว์โลกที่จุติจากนรกแล้ว ไปเกิดเป็นเทพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่จุติจากนรกแล้ว กลับเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 7. สัตว์โลกที่ตายจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน จักมาเกิดเป็นมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้ว ไปเกิดในนรก กลับเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 8. สัตว์โลกที่ตายจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้ว จักไปเกิดเป็นเทพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้ว ไปเกิดในนรก กลับเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอีก ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 9. สัตว์โลกที่ตายจากเปรตวิสัยแล้ว จักมาเกิดเป็นมนุษย์มีส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากเปรตวิสัยแล้ว ไปเกิดเป็นเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากเปรตวิสัยแล้ว ไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กลับเกิดในเปรตวิสัยอีก มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 10 สัตว์โลกที่ตายจากเปรตวิสัยแล้วไปเกิดเป็นเทพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตายจากเปรตวิสัยแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กลับเกิดในเปรตวิสัยอีก มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สำหรับสัตว์โลกผู้อาศัยอยู่ในโลกนี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงความมากน้อยกว่ากันในฐานะต่างๆ ดังนี้ 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่เกิดบนบกมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่เกิดในน้ำมีประมาณมากกว่าโดยแท้ 2. สัตว์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไปเกิดในกำเนิดอื่นนอกจากกำเนิดมนุษย์ มีเป็นส่วนมากกว่าโดยแท้ 3. สัตว์ที่เกิดในมัชฌิมชนบทมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไปเกิดในปัจจันตชนบท ในพวกชาวมิลักขะที่โง่เขลา มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 4. สัตว์โลกที่มีปัญญาไม่โง่เขลา ไม่เงอะงะ สามารถที่จะรู้อรรถแห่งคำที่เป็นสุภาษิต และคำที่เป็นทุพภาษิตได้ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่โง่เขลาเงอะงะ ไม่สามารถที่จะรู้อรรถแห่งคำที่เป็นสุภาษิต และคำที่เป็นทุพภาษิตได้ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 5. สัตว์โลกที่ประกอบด้วยปัญญาจักษุอย่างประเสริฐ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ตกอยู่ในอวิชชา หลงไหล มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 6. สัตว์โลกที่มีโอกาสได้พบเห็นเราตถาคตมีส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่ได้พบเห็นเราตถาคต มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 7. สัตว์โลกที่ได้ฟังธรรมแล้ว ทรงจำไว้ได้มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ได้ฟังธรรมแล้ว ทรงจำไว้ไม่ได้ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 8. สัตว์โลกที่ไตร่ตรองอรรถแห่งธรรมที่ตนทรงจำไว้ได้ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่ไตร่ตรองอรรถแห่งธรรมที่ตนทรงจำไว้ได้ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 9. สัตว์โลกที่รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่รู้ทั่วถึงอรรถ ไม่รู้ทั่วถึงธรรม ไม่ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรม มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 10. สัตว์โลกที่สลดใจในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่สลดใจ ในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 11. สัตว์โลกที่สลดใจ แล้วเริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายมีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่สลดใจ ไม่เริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคาย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 12. สัตว์โลกที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์ ได้สมาธิ ได้เอกัคคตาจิต มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่ได้กระทำนิพพานให้เป็นอารมณ์ ไม่ได้สมาธิ ไม่ได้เอกัคคตาจิต มีประมาณมากกว่าโดยแท้ 13. สัตว์โลกที่ได้อรรถรส ธรรมรส วิมุตติรส มีเป็นส่วนน้อย สัตว์โลกที่ไม่ได้อรรถรส ธรรมรส วิมุตติรส มีประมาณมากกว่าโดยแท้ ดังที่ได้แสดงมาเกี่ยวกับเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ของคนทั้งหลาย อันยาวนาน พอสมควรแก่กาลเวลา ขอเจริญพร
แน่นอนก่อกรรมจะร้อนสังวรก่อนทำได้ไหม